เมาส์ศิลปิน สด อัปเดตทุก topic hot และเมาส์ทุกเรื่องมันกับศิลปินคนโปรดในสตูดิโอ On Air Live กรกฎาคมนี้พบกับ Nexus พุธที่ 6
ลองกลับไปลา
ตุ้ยเกียรติกมลพฤหัสที่ 7
พอตื่นขึ้นมา
ไอบอมแบงค์ KPN อังคารที่ 12
เห็นเธอทุกครั้งที่ลืมตา
Vertical Mind พุธที่ 13
อยากขอโทษ
Project Love Pill อังคารที่ 19
อาจเพราะฉันมีตาฉันเต็มใจ
วิว พุธที่ 20
เขาคิดว่ามันเป็นรสชาติ
วันธงชัยพฤหัสที่ 21
คนไหนที่ไม่เคยรัก
อยากมีแฟนดีๆกับเขาสักคน
เนยซินยอริต้าอังคารที่ 26 มาเจนตา พุธที่ 27
เมื่อไรเราจะเจอสักที
เมาส์สดๆกันได้ที่ On Air Live ทุกจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่ม